โอเคอัดอยู่ สวัสดีครับ ผมจะมาสอนโหลด เศรษฐีเกาหลี เศรษฐี kakao อะ KakaoTalk โอเค เริ่มแรก เราต้องมีโปรแกรมนี้ก่อน ตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะ เดี๋ยวส่งลิงก์ ทิ้งทิ้งลิงก์ใต้ล่างไว้ โอเค โอเค เริ่มแรกเราก็เลื่อนหาตัวเกม ย้ำตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันเป็นของไลน์ ตัวนี้นะครับ เนี่ย หาเลย เป็นอย่างนี้นะครับ กดดาวน์โหลดจะมีดาวน์โหลดข้างล่าง นี่ผมโหลดแล้วนะ เข้าเกมปั๊บ
넷마블 넷마블
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เด้งย้อนไปย้อนมาเนี่ย เน็ตผมเต็มนะดูดิ
넷 마블
เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะมาแก้ไขกัน นะเรามาสอนผมจะมาสอนแก้ อืม หลักหลักหลักแป๊บนึงนะครับ หลักหลัก ก่อนอื่นเข้าไปที่ Play Store นะ โอ้ยกดผิด เข้าที่ Play Store พิมพ์ไปว่า วี พี เอ็น เนี่ย จะขึ้นมาสองตัวนี้นะ โหลดสองตัวนี้มา ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ โอเค สมมติเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดไปเลย อ่ะ ถ้ามันไม่มีเกาหลีใต้ กด refresh ตรงนี้นะครับ มันจะมาขึ้นจะขึ้นมาเกาหลีใต้รอบนึง อืม นี่ครับเกาหลีใต้ กดเข้าไป แล้วก็กด connect นะครับ รอ โอเค มันจะเป็น ขึ้นด้วย connect นะครับ ไม่ต้องไปกดนะ ถ้ากดจะยกเลิกการเชื่อมต่อ ลองเข้าเศรษฐีดู รอครับ โอเค
넷마블.
มันจะให้อัปเดตเจ็ดแพทนะครับ ผมอัปเดตแล้ว อัปเดตไปแล้วเลยสามเพราะมันอัปเดตอะไร แล้วค่อยอัปเดต ผมขอครับ ใครทำไม่เป็นอะไรมาเม้นข้างล่างนะครับ